ผมจะพูดถึงเรื่องผู้จัดการมรดกกับ ผู้ยื่นคำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ ถ้าใครไม่ได้สนใจเรื่องนี้ผ่านนะครับไม่ต้องมาแซะกัน คำถามที่ถามมาก็จะบอกว่า ใครบ้างมีสิทธิ์เป็นผู้จัดการมรดกคุณสมบัติเป็นยังไง ใครบ้างมีสิทธิ์ในการยื่นคำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกคุณสมบัติเป็นยังไง เอาแค่สองเรื่องนี้นะครับเรื่องที่หนึ่งใครบ้างที่ มีคุณสมบัติเป็นผู้จัดการมรดกหนึ่งนะครับ คนที่บรรลุนิติภาวะอายุยี่สิบปีขึ้นสองไม่วิกลจริตไม่เสมือนไร้ความสามารถไม่เป็นบุคคลไร้ความสามารถไม่เคยถูกศาลพิพากษาให้ล้มละลาย และที่สำคัญเป็นที่ไว้วางใจของบรรดา เครือญาติบรรดาทายาทนะครับนี่คือคนที่เหมาะสมในการเป็นผู้จัดการมรดกแล้วคนคนนี้ จะเกิดขึ้นได้ยังไงก็คือต้องมีผู้ยื่นคำร้องขอต่อศาลให้ศาลตั้งให้คนคนประเภทนี้เป็นผู้จัดการมรดกแล้วคนที่จะยื่นคำร้องขอต่อศาลเนี่ยขอให้ศาลตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดกก็คือหนึ่งทายาทครับตามหนึ่งหกสองเก้าปแพ่งนะก็จะประกอบไปด้วยชั้นลูกครับ ชั้นคู่สมรสครับภรรยาหรือสามี ชั้นพ่อแม่ครับนะสามชั้นเนี่ยคือชั้นที่ใกล้ชิดที่สุดนะครับส่วนถ้าไม่มีสามคนนี้ ก็ต้องไปดูชั้นต่อไปก็คือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันถ้าไม่มีพี่น้องร่วมบิดามารดาก็ลงไปพี่น้องร่วมแต่บิดาร่วมแต่มารดาเดียวกันไล่ลงไปอย่างนี้นะครับถ้าตามลำดับนะครับแล้วผู้ที่มีสิทธิ์รับพินัยกรรมตามที่ในพินัยกรรมกำหนดเอาไว้ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็คือพนักงานอัยการ แล้วมีคนนึงก็คือคนที่มีส่วนได้เสีย ในทรัพย์มรดกนั้นในทรัพย์ที่เป็นมรดกนั้นนี่ก็สามารถยื่นคำร้องขอให้ศาลตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดก หรือก็มีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอให้ศาล ตั้งผู้จัดการมรดกได้แล้วคราวนี้ถามว่า ผู้จัดการมรดกจำเป็นจะต้องเป็นทายาทไหมไม่จำเป็น เป็นใครก็ได้ที่ทายาทไว้วางใจแล้วมีคุณสมบัติเป็นผู้จัดการมรดกแต่ผู้ยื่นคำร้องต้องเป็นทายาทของเจ้ามรดกเท่านั้น ถึงมีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลให้ศาลมีคำสั่งตั้งผู้จัดการมรดกครับ